พร้อมนะ อ๋อ อ่ะพี่บอยค่ะวันนี้มาร่วมงานกับ
ครับ
Smartmatt ค่ะ
ครับผมก็วันนี้มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ Smartmatt X นะครับผมที่เอ่อเขาร่วมกับทาง Sanitize ด้วยนะครับก็เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น พื้นปูพื้นนะครับ เอส พี ซี นะครับผมที่เอ่อจากคุณภาพนะครับจะดีแล้วนะฮะก็ยังมีนวัตกรรมใหม่ก็คือเรื่องของการปกป้องเชื้อโรคครับเรื่องของไวรัสแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยฮะสำหรับคนที่กำลังจะตกแต่งบ้านเนาะแล้วก็มองหาวัสดุปูพื้นที่มันเอ่อคงทน แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับแล้วก็มี เรียกว่าอะไรครับเอ่อสัมผัสเนี่ยเหมือนไม้จริงๆนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือมันสะดวกมากนะครับมันดูแลง่ายมันไม่เหมือนตัวเนื้อไม้ที่แบบมันอาจจะดูแลยากมีปัญหาเรื่องไม้บวมมีเรื่องของไม้เบียดอีกนะครับแบบดีดขึ้นมาหรือว่าเรื่องปลวกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆครับสำหรับ Smartmatt X ครับผม
ถือว่าวันนี้มาร่วมงานก็ถือว่ามันตอบโจทย์แล้วก็ตรงใจกับการที่ว่าพี่บอยจะแบบ renovate สตูด้วย
ใช่ใช่ครับเพราะว่าตอนแรกที่ทาง Smart เอ๊ย Smartmatt ติดต่อมาเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โฮพอดีเลยบังเอิญเลยเพราะว่า เพิ่งจะมีปัญหาเรื่องพื้นบ้านไปเมื่อประมาณสักสามวีกที่แล้วนี่เองนะครับแล้วก็กำลังมีความคิดจะ renovate ตัวอีกหลังหนึ่งด้วยพอดีอะครับก็ก็คิดว่าจะต้องใช้ตัว เอส พี ซี อยู่แล้วครับก็ก็พอดีเลยก็ได้มาถามปรึกษาพี่ดุ๊กด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วพอได้มาเห็นสัมผัสกับพื้นจริงๆเป็นไงบ้าง
ดีมากครับ <chuckles> ดีกว่าที่ใช้อยู่ เอางี้แล้วกันเพราะว่าคือ ที่รู้สึกว่าดีมากๆเลยก็คือหนึ่งก็คือตัวพื้นพื้นสัมผัสเนี่ยมันมันดีมากมันเหมือนไม้จริงๆนะครับแล้วก็ดูแบบ <tsk> เป็นมีความแน่นที่แบบว่าดูแข็งแรงคงทนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ที่ผมใช้อยู่อะมันเป็นแบบ <tsk> มันบางพอมันบางอะเอาเอาในแง่ของการใช้งานเลยนะที่แบบมัน เอาง่ายๆคือพอเราเดินอยู่ที่ในบ้านทั้งวันอะมันเมื่อยเท้าครับนะครับถ้าเกิดว่าเป็นของ Smartmatt ที่มันแผ่นมันหนาหน่อยเนี่ยมันก็จะคล้ายๆนุ่มเท้ามากขึ้นอะมันจะไม่ได้นุ่มไปเลยแต่มันก็จะเดินสบายเท้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรื่องของการใช้งานเรื่องของความสวยงามความคงทนอะไรอย่างเงี้ยก็ เอาเป็นว่าของเดิมที่มันเคยใช้แล้วมันไม่ดี <chuckles> เดี๋ยวผมก็คงมาใช้ของ Smartmatt ครับ
สุดท้ายพี่บอยฝากหน่อยค่ะสำหรับงาน
ครับก็ฝากด้วยนะฮะสำหรับคนที่อยากมาเอ่อเห็นของจริงนะครับสัมผัสของจริงนะครับของเอ่อแผ่นปู เอส พี ซี ของ Smartmatt รุ่น Smartmatt X นะครับก็มาได้ที่งานบ้านและสวนนะครับที่บูธ Smartmatt นะฮะถึงวันที่สองพฤศจิกายนนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมาไม่ทันก็ไปที่โชว์รูมของ Smartmatt ได้ครับ
พี่บอยค่ะล่าสุด ไปไลฟ์กับ
ร่วมร้านขายของกับเจนนี่เป็นยังไงบ้าง
เทศกาลเจนนี่มาเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็สนุกดี <chuckles> ก็ก็ตอนแรก กลัวนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าคือคือเราก็มี skill เรื่องการขายของแหละแต่ว่าเราก็ แบบ กลัวพูดตามน้องเจนนี่กับพี่บูมไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็แบบโอ้โหพูดกันเก่งมากแล้วแบบสนุกมากอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปแล้วก็เอาพูดจริงๆก็รู้สึกว่าเออโหเขาเก่งจริงๆแหละคือไอ้ที่เขามีตรงนี้ได้อะก็เป็นไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะผมว่ามันก็เป็นความสามารถของเขาจริงๆเขาทำทุกอย่างเป็นระบบแล้วก็ เรื่องของการ entertain คนดูให้มาซื้อของซื้อของแล้วก็การเอาใจใส่ลูกค้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าทั้ง น้องเจนนี่แล้วก็พี่บูมอะก็คือเขาเขาเก่งอะคือผมก็รู้สึกว่าเออเรียกว่าชื่นชมในความสามารถของเขาแล้วเราก็พอไปได้ไปไลฟ์ก็สนุกดี
อืมอย่างของพี่บอยเองวันนั้นทำยอดไปได้เท่าไหร่นะคะ
น่าจะจบที่ประมาณสามล้านบาทครับผม
โอ้อันนี้อันนี้คือเรา
แต่ผมไม่ได้สามล้านนะ <laughs>
<chuckles> อันอันนี้เราได้มีการเช็คหลังบ้านแล้วเปล่าว่ามันมันได้มีการตีกลับหรือเปล่าหรือยกเลิกไหม
อ๋อ ไอ้ไอ้เรื่องนี้ผมไม่ได้ไม่ไม่ได้ถามครับเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสินค้าของผม
อ่า
อะฮะคือหมายถึงว่ามีสินค้าที่จ้างให้ผมไปไปไลฟ์นะครับเอ่อผมไม่ได้ถามว่ามีการตีกลับหรือเปล่าแต่ว่าคิดว่าน่าจะกระแสค่อนข้างดีแล้วก็คิดว่าการตีกลับน่าจะไม่เยอะ
อืม อืม
เพราะว่านี่เขาก็ติดต่อมาหมายถึงว่าสินค้าเดิมติดต่อมาให้ผมไปไลฟ์กับคุณเจนนี่อีก
อ่า
ครับในในช่วงถัดๆไปเนี่ยครับเขาติดต่อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตอนยอดขายได้ถึงสามล้านพี่บอยตกใจไหม
ก็ดีใจครับความจริงก็คือดีใจแทนแทนลูกค้าแหละเวลาลูกค้าเขาจ่ายเงินให้เรามาไม่ว่างานไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้ลูกค้าได้สิ่งตอบแทนกลับไปที่เขารู้สึกว่าคุ้มค่าพอเขารู้สึกว่าคุ้มค่าเราก็ happy แล้ว
แล้วอย่างการรอคิวล่ะคะพี่บอยรอนานไหมคะเพราะดาราบางคนรอค่อนข้างนาน
ครับ อืม ของผมไม่นานครับคือไอ้เรื่องรอนานไม่รอนานเนี่ยผมพอทราบมาบ้างที่มันมีแค่เรื่องปัญหาเกี่ยวกับบางทีระบบปัญหาบ้างไลฟ์หลุดบ้างอย่างเงี้ยมันก็เลย delay มาจากคนก่อนๆๆๆอย่างวันที่ผมไปอะไม่ delay ก็ก็ก็ตามเวลาครับของผมรอแป๊บเดียวสิบห้านาทีครับ
แต่วันนั้นเหมือนมีการแบบ test สินค้าแปะที่แก้มเจนนี่อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วแบบ
เออ
กังวลว่าเฟย์จะดูอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เฟย์ดูอยู่ก็เฟย์ก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
มาช่วยกดด้วยป่ะฮะพี่บอย
เฟย์ไม่รู้กดหรือเปล่า
ไอ้บอกว่า
แต่เฟย์เฟย์ก็ดูอยู่
แบบว่าเบรกอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่ไม่ก็ปกติครับคือเราก็ไม่ได้แบบไปแบบหยิกก้งหยิกแก้มอะไรเราก็แค่แปะแปะตัวตัวแผ่นไปแก้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเป็นทุกคนรู้ครับมันเป็นสีสันอะไรอย่างเงี้ยแบบเราอยู่ในขอบเขตเอาอย่างงี้นะครับ
entertain มีคนมองว่าเราเกรงใจเฟย์เลย
อืม อะไรนะครับ
เกรงใจเฟย์คนมองว่าเราแบบเออ
อ๋อเรื่องเกรงใจมันก็ต้องเกรงใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเล่นได้แต่ว่าก็ต้องเล่นอยู่ในขอบเขตที่ที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วได้มีการเตรียมกันก่อนไหมพี่บอยว่าแบบว่าเออเดี๋ยวเราจะเล่นแบบนี้จะขายกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าทุกอย่างมันสดหน้างานหมดเลย
คือคืออย่างคือคือคือหมายถึงว่าถ้าผมกับตัวน้องเจนนี่กับพี่บูมอะไม่ได้เตรียมเพราะว่าพอเข้าไปแล้วก็เข้าไปไลฟ์เลยแต่ว่าคาดว่าทีมงานน่าจะมีการถามทางคุณเจนนี่กับพี่บูมแล้วว่าสามารถแปะหน้าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาบอกว่าแปะได้นะเพราะว่าทางทางคุณเจนนี่กับทางสินค้าเขาต้องตกลงกันก่อนแล้วอะไรทำได้ทำไม่ได้เขาก็จะบอกเรามาว่าทำได้
แล้วส่วนตัวพี่บอยพอได้ไปไลฟ์จริงๆแล้วแบบสนุกหรือว่าติดใจไหมคะกับการแบบไลฟ์ขายของวันนั้น
คือไลฟ์ขายของอะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ของผมเพราะว่าผมก็เคยไลฟ์ขายสินค้าบ้างอยู่แล้วที่ผมเป็นพรีเซนเตอร์บ้างหรือว่าบางทีมีงานจ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยอาจจะเป็น งานไลฟ์ที่ที่แบบมันสั้นที่สุดเท่าที่เคยทำนะแต่ว่าได้ยอดเยอะที่สุดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออโหเก่งจังอะไรแล้วก็คือมันเป็นการไลฟ์ที่แบบสนุกตรงที่ว่าเรามีช่วงขายของและช่วงที่ไม่ขายของคือเป็นช่วงที่แบบให้คนดูสนุกไปกับการไลฟ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขา entertain เก่งเขาก็แบบ วันๆหนึ่งอะเขามีสินค้าเขาไปไลฟ์เยอะมากไม่ใช่แค่ของดารามีของคนนู้นคนนี้อะไรเยอะแต่ว่าเขาก็สามารถทำให้การไลฟ์มันไม่น่าเบื่อทุกไลฟ์มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเขาไวอะ หมายถึงว่าอยู่ดีๆพี่บูมก็ออกไปเปลี่ยนชุดกลับมาเขาคิดหน้างานเลยสดๆอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเออเก่งเก่งเก่ง
หลังจากนี้มีคิวไปไลฟ์ด้วยกันอีกไหมคะ
ตอนนี้ก็มีนะครับมีคนติดต่อมา ครับ <laughs> มีคนติดต่อมาเยอะเหมือนกันแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าสินค้าเขาไปขอคิวกับทางคุณเจนนี่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยตอนนี้ที่ confirm เข้ามาแล้วก็มีมีอาทิตย์หน้าครับแล้วก็มีที่ไปไลฟ์มารอบที่แล้วเนี่ยเขาก็ติดต่อมาอีกเหมือนกันน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนหน้าอะไรเงี้ย
อืมขออนุญาตย้อนเรื่องหนึ่งพี่บอยย้อนกลับไปตอนตอนนั้นที่โดนตำรวจเป่าแอลกอฮอล์
ครับ โอ้ย้อนไกลมากเลย
ย้อนไกลมาก
<chuckles>
เล่าเล่าย้อนให้หน่อยครับพี่
อ๋อไม่มีอะไรวันนั้นผมไปถ่ายซีรีส์มาครับโอ้โหก็เลิก ตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยไกลเลยครับไปถ่ายแถวศาลายาก็ขับกลับบ้านก็เจอด่านปกติเจอด่านผมก็ไม่ทำไมเวลาปกติเจอด่านนะผมก็จะชอบเปิด ไฟตรงนี้เลยแบบเปิดไฟให้ตำรวจเห็นหน้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ก็เขาก็เรียกเป่าก็ปกติครับเรียกเป่าเราก็เป่าปกติอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยส่วนใหญ่พี่ตำรวจอะเวลาเจอเราอะเขาก็ชอบคุยเล่นแป๊บนึงเขาก็บอกว่าไปไหนมาแบบไปถ่ายนู่นนี่มาหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พี่คนเนี้ยเขาก็บอกว่าพอเปิดปุ๊บผมเขาก็บอกไปไหนมาบอกว่าไปถ่ายไปถ่ายซีรีส์มาเขาก็บอกโอ้โหเนี่ยแฟนคลับเลยแบบว่าดูดูดูประจำเขาจะพูดว่าดูประจำดูประจำอะไรอย่างเงี้ยผมบอกผมก็บอกครับครับอะไรเงี้ย เป่าเสร็จเขาก็ ก็ไม่ทำไมก็เป่าก็ไม่มีอะไรก็ผ่านก็ปิดกระ คือผมก็เตรียมตัวออกรถแหละแต่กระจกยังไม่ได้ปิด
เออ
ผมก็ออกรถพร้อมปิดกระจกกระจกค่อยๆขึ้น เสียงมันก็แว่วมาจากข้างหลังเขาก็ตะโกนเพื่อเขาแหละ พีเมเกอร์มึงบอยพีเมเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ขำเลยไหมพี่บอย
ผมก็แต่ว่ามันไม่มีจังหวะให้จอดกลับไปหัวเราะกับเขาแล้วไงแต่ถ้าเกิดว่าปกติอะผมก็จะชอบสวนกลับไปบอกว่าไม่ใช่ครับอะไรอย่างงี้แต่ว่าอันนี้มันขับออกมาแล้วไง
อ่า เออ
แต่ว่าผมชิน <chuckles>
ปกติก็แสดงว่าปกติก็โดนทักอย่างนี้บ่อย
หมายถึงว่าอันนี้เป็นครั้งแรก
อ๋อ
ของการเป็นบอยพีซเมเกอร์
เออ
ปกติก็จะเป็นหลายคน
เออ
เคยเป็นณเดชน์แล้ว
<laughs>
เคยเป็นมาริโอมาแล้วซึ่งหน้าไม่ได้คล้ายกันเลยเคยแต่ว่าที่เป็นเยอะสุดก็คือเป็นบอยปกรณ์ลำ
เออ
กับเป็นโดมปกรณ์ลำ
เออ
อ่าอันนี้เป็นเป็นบ่อย
เออ
ครับแต่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนี้ที่ได้เป็นบอยพีซเมเกอร์ ซึ่งเมื่อคืนได้เจอคุณบอยพีซเมเกอร์พอดีก็เลยได้ถ่ายรูปกับพี่เขา
อ่า แล้วก็ยืนยันว่าคนละคน
บอกพี่เขาว่า พี่คือบอยปกรณ์นี่ส่วนผมคือบอยพีซเมเกอร์ <chuckles>
<laughs> อ่า
ก็ตลกดีครับขำๆ
พี่บอยค่ะตอนตอนนี้ ตอนนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างคะธุรกิจที่ทำอยู่
ตอนนี้ก็ทำหลายอย่างครับ ก็ ก็ดีครับ โดย โดยรวมก็ดีหมดเลยครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ใหม่ด้วยครับผม ก็ขอบคุณที่ถาม <chuckles> ดีเลยได้พูดเลย ก็ความจริงกำลังจะเปิดร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหาร ยังไม่บอกแล้วกันครับ เป็นร้านอาหารที่จะเปิดช่วงประมาณต้นปีหน้าครับผม ครับ มีเพิ่ง เพิ่งแบบมีคนเพิ่งคุยกันเลยครับ แล้วก็ ก็กำลังเร่งโปรเจกต์กันอยู่ครับผม เป็นเปิดต้นปีหน้า เดี๋ยวถ้าเกิดเปิดแล้วเดี๋ยวอาจจะเชิญพี่ๆนะครับ ไป ไป ไปทานไปชิมกันครับผม
รวมๆมีกี่อย่างนะ
ครับ
รวมๆมีกี่อย่างแล้วธุรกิจเรา
อาหารเหรอครับ เอ่อ นี่มี ตอนนี้มี สี่ ครับผม แล้วก็ถ้าร้านที่เปิดใหม่นี่ก็จะเป็น ห้า ครับ เอาว่า เอ่อ แย้บนิดหนึ่งครับ ร้านที่จะเปิดใหม่เนี่ยเป็นร้านอาหารไทยครับผม ใช่ ร้านอาหารไทย ก็เดี๋ยวรอ ฝาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวชวนไปชิม
ได้
แต่พี่ขอถามเรื่องน้องวันใหม่นิดนึงได้ไหม
ครับ
เหมือนหลังๆที่น้องเขาจะโดนจับจ้องค่อนข้างเยอะ น้องเขาเครียดไหมหรือว่านอยไหม
ครับ อ๋อ ไม่ คือผมว่าเป็นปกตินะ สำหรับ คือการใช้คำว่าโดนจับจ้องไหม อย่า อย่าใช้คำว่าโดนจับจ้องดีกว่าผมว่า เขาอาจจะแบบว่าใส่ใจเป็นห่วงแหละ เพราะว่าเขาอาจจะเห็นวันใหม่ตั้งแต่ เป็นเด็กอะ จนโตขึ้นมา แล้วก็แบบมีพี่เลี้ยงออนไลน์เยอะ มีคุณแม่ออนไลน์เยอะ วันใหม่อะ หมายถึงว่า ซึ่งส สำหรับผมแล้วก็ครอบครัวอะขอบคุณนะ แล้วก็รู้สึก เออ ดีใจที่แบบ ว เวลาเห็น เห็นคนคอมเมนต์อะ บอกว่าเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยผ่านโทรศัพท์มือถือ เป็นแม่ออนไลน์ อะไรอย่างเงี้ย เราอะรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เห็นคำพวกเนี้ย เหมือนกับว่าน้องเราคนเอ็นดูอะ คำว่า เออ เพราะว่าคำว่าแม่ออนไลน์มัน <tsk> มัน มันไม่ได้เป็นคำที่แบบเหมือนพูดผ่าน ๆ อะ แต่แสดงว่าเขาต้องดูบ่อย ใส่ใจจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เห็นพัฒนาการของน้องโตขึ้นเรื่อย ๆ แต่ทีนี้แน่นอนพอน้องโตขึ้นมาเรื่อย ๆ แต่ก่อนเป็นตัวเล็กตะมุตะมิ นู่นนี่ คุยแบบไร้เดียงสา พอเริ่มโตขึ้นมา พอรู้ความ เขาก็เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองบ้าง ทำอย่างงู้นอย่างงี้บ้าง แน่นอนมัน เรียกว่าอะไรดีครับ มันก็อาจจะไปตรงกับความคาดหวังของคนหนึ่งบ้าง ไม่ตรงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้แปลว่ามันดีหรือไม่ดี แต่มันแค่อาจจะแบบว่าไม่ได้ตรงกับความคาดหวัง เขาอาจจะมีการแนะนำกันเข้ามา แค่นั้นเองครับ ผม ผมก็เฉย ๆ นะ
ไม่ได้ไม่เกรงอะไรกันใช่ไหมคะในครอบครัวพี่ๆน้องๆ
อืม อืม ไม่ได้ ไม่ได้ขนาดนั้นครับ แต่ว่าใน ในบางมุมอะเนาะ คือ เช่น เช่น <tsk> ในบางคอมเมนต์ที่ ที่อาจจะแบบว่า ผมจะพูดไงดีอะ ผมก็กึ่งเข้าใจ แต่ว่าก็รู้สึกว่าในบางคอมเมนต์เขาก็อาจจะแบบตัดสินใจเร็วไป อย่างงี้ ใช่ไหม เช่น อะ พี่กำลังจะถามเรื่องที่ว่า ที่ว่าน้องขึ้นรถมา <chuckles> บอก Say hello อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ Say hello บางครั้ง ไหว้บางครั้ง ยกมือไหว้บ้าง ยกไม่ อะไร คือทำ แต่ว่าทักทายตลอด แล้วผมอยากจะบอกอีกอันหนึ่งเลยนะว่า ที่บ้านผมอะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ ไม่แก้ตัวเลยนะ แม่ผมอะสอนว่าที่บ้านอะ ไม่ซีเรียสกับการไหว้ด้วยซ้ำแต่ต้องเรียก บ้านคนจีนเป็นอย่างงี้ครับบ้านบ้านคนจีนอะคือที่บ้านบอกว่า คือพูดขำๆกันอะนะแบบกลับบ้านมาถ้าบอกสวัสดีกับแม่ อันไหนแม่บอกว่าเอาแม่หรือเฮียบอยเฮียหน่องเฮียพัดไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสกับการไหว้สวัสดีแต่ถ้าเกิดไปเจอนอกบ้านหมายถึงว่าไปเจอผู้ใหญ่นอกบ้านอันนั้นต้องไหว้ เช่นผมก็จะสอนวันใหม่ตอนนี้วันใหม่อะไปถ่าย ซีรีส์ ผมก็จะบอกว่าวันใหม่เข้ากองนะเจอทุกคนนะเจอใครก็ตาม จะเป็นใครก็ตามในกองเป็นพี่สวัสดิการเป็นผู้กำกับเป็นพี่ทีมไฟตากล้องวันใหม่ต้องสวัสดีทุกคนจะรู้จักหรือไม่รู้จักต้องยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าสวัสดีทุกคน ต่อให้วันใหม่โตกว่านี้เจอใครไม่รู้จักก็สวัสดีไว้ก่อนก็ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยต้องยกมือไหว้ด้วยอันนั้นคือนอกบ้านแต่ถ้าในบ้านเราจะสอนกันว่าแค่เรียกก็พอไม่เป็นไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นแล้วบางทีคนเห็นคลิปคลิปเดียว เข้าใจว่าเขาอาจจะแบบเป็นห่วงว่าเอ๊ะทำไมเดี๋ยวนี้น้องไม่ไม่ยกมือไหว้หรอแบบแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่บางทีก็ อาจจะตัดสินเร็วไปจากคลิปเดียวแค่นั้นเองใช่ครับ
แต่อย่าง แต่อย่างหน่องอย่างเงี้ยเขาแบบถ้าเกิดได้ยินอะไรแบบนี้เขาก็จะฟาดกลับแฟนแฟนคลับเลยอะไรอย่างเงี้ย
หน่องอะเหรอ
เราจะแตกต่างจากบอย
เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ถึงกับฟาดไปเลยเขาอาจจะพิมพ์แบบขำๆกลับไปอะไรอย่างเงี้ยว่า <chuckles> ก็ก็ผมว่าก็ก็เป็นการพิมพ์ขำๆกลับไปเฉยๆก็
สไตล์หน่อง
ไม่ได้มีอะไรหน่องก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะอืมคือที่บ้านเวลามี อะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ซีเรียสผมถามน้องนะเอาจริงๆเพราะว่าวันนั้นน้องก็ยืนอยู่อะใช่เปล่าล่ะหมายถึงว่าตอนที่ถามน้องอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าแล้ววันใหม่นอยไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยวันใหม่ก็บอกไม่เพราะว่าหนูก็รู้ว่าหนูอะทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืมซึ่งซึ่งเรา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 ก็รู้จักน้องเรา
บางคอม บางคอมเมนต์ก็จะบอกว่าเหมือนตอนนี้เหลือแต่พี่ชายสามคนก็อาจจะเข้าถึงน้องไม่ไม่แบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วในความที่พูดกับคุณแม่อยู่ด้วย
อืม อ๋อ อันเนี้ยขอบคุณมากนะครับที่แบบเป็นห่วงแต่ว่าพูดตรงๆเลยแบบไม่ต้องห่วงเลยคือ ผมอะ ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่า จากวันนั้นจนถึงตอนเนี้ยผมพูดกับแม่แล้วด้วยแล้วก็ ตั้งใจอยู่แล้วว่าผมจะเลี้ยงดูเขาไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลย ผมจะเลี้ยงดูเขาเหมือนที่แม่ดูแลทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้วคือแบบไม่ต้องกังวลผมจะดูแลวันใหม่ อย่างดีที่สุดเหมือนที่แม่เคยดูแลครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน
ได้
ขอกล้องนี้นะคะ กล้องนี้ค่ะพี่บอยค่ะ ขอบคุณจ้า ครับ เออต้องนี้นะบอย นะคะหนึ่งสองสามถ่ายรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ครับพี่บอยบ้างจ้าพี่บอยครับขอด้านหน้าด้วยนะขอร้านนี้นะ
จ๋า
ขออีกทีขออีกทีจ้ะ
ได้เลย
พี่ดุ๊กเหรอ
ไว้กล้องนี้จ้ะ
แต่สั้นๆนะ เอา feel feel จะไปแล้ว ใจบางนาละ
ไปไหนไปไหน
พี่บอยจ๋า
ป่าไม่อะไร
พี่บอยจ๋ากล้องนี้นะ
ไปพูดซิไปไหน
ขอบคุณค่ะ
ไปไหนงานอะไรอ่ะ
หางาน สกีม